พอแล้วนะวันนี้ เอาเขียดมาสิบตัวเหลือไปตัวหนึ่ง ใช้ไปเก้านะครับทหาร ทหารตายไปเก้า นี่ผลงานนะครับ ทั้งปลาช่อนปลาดุก ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ว่าผมใช้วิธีเกี่ยวแบบไหนนะเดี๋ยวนะ ไอเขียดสดเขียดซิ่งเนี่ยนะ นะครับแป๊บหนึ่ง คือหมายเนี่ยหมายผมมันใต้น้ำมันก็สวะเยอะนะครับเยอะมากๆนะครับนะครับใครมาเล่นจะรู้บ่อบ่อนี้นะครับเยอะมาก ผมเกี่ยวนะครับ เขียดสดเนี่ยชิงหน้าผมก็อย่างเงี้ยใส่ตะกั่วสามกรัมลูกปัดเม็ดนึงตะขอเบ็ดก็ ผมใช้เบ็ดกล่องอะเบ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเงี้ยได้หมดเลยนะครับสิบเอ็ดเบอร์สิบแล้วแต่แล้วแต่ไซส์ปลานะนะครับ อยู่แต่อยู่ประมาณสี่สิบเอ็ดเนี่ยกำลังดีนะครับแล้วก็มัด ธรรมดาเงี้ยไม่ต้องเปิดไม่ต้องมีกาดอะไรเลยนะครับ แล้วเห็นไหมผมเกี่ยวผมเกี่ยวตะขอจาก จาก ข้างบนลงข้างล่างเห็นไหม เกี่ยวจากข้างบนลงข้างล่างนะเพราะว่านานาสังเกตนะ ถ้า ถ้าเขียดมันลงไปใต้น้ำเนี่ยนะ มันจะหงายท้องนะมันจะหงายท้องลอยแบบนี้พอมันหงายท้องเบ็ดมันก็จะอยู่ข้างบนมันก็จะไม่เกี่ยวสวะอยู่แล้วใช่ป่ะ นะใช่ไหม หงายไหมลองอ่ะถ้าเกี่ยวถ้าถ้าเขียดยังไม่ตายอ่ะอาจจะมันเวลาเราลากอาจจะคว่ำอย่างนี้อยู่แต่ถ้าเขียดเราใช้ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วมันตายมันจะหงายท้องเพราะว่าถ้ามันตายถ้ามันไม่ตายอ่ะธรรมชาติมันก็ต้องอยู่อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมลากมามันก็จะเกี่ยว ทางให้ดีตีเขียดให้ตายก่อนก็ได้นะหรือจะแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่นะเนี่ยถ้ามันตายแล้วนะเวลาเราลากเวลาหน้าดินเนี่ยท้องมันจะลอยอย่างนี้ เห็นป่ะไม่รู้เนี่ยท้องมันจะขึ้นนะสังเกตดูนะ เนี่ยเนี่ยท้องมันจะขึ้นตะแคงบ้างอะไรบ้างท้องมันจะขึ้นแบบนี้ พอมันขึ้นแบบนี้เราลากหน้าดินช้าๆแล้วเราเกี่ยวเบ็ดแบบผมนะเกี่ยวแบบผมเนี่ย เกสรเบ็ดมันจะไม่ลงข้างล่างนะมันก็จะไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้วอัตโนมัตินะเปอร์เซ็นต์น้อยเปอร์เซ็นต์น้อยที่จะเกี่ยวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เบ็ดผมก็ซื้อมาเป็นกล่องนะเกี่ยวก็ไม่กลัว <laughs> มีอะไรเยอะนะ นะตัวเบ็ดก็ซื้อมาเป็นกล่องอยู่แล้วสามสิบห้าบาทเองกล่องหนึ่งนะ เออเนี่ยแบบเนี้ย สำหรับปลาเคี่ยวนะเออผมจะบอกเรื่องสายด้วย สายผมใช้ช็อคยี่สิบปอนด์นะครับสายเมนสายในรอกใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับนะ พี อี ศูนย์จุดแปด ยี่ห้ออะไรไม่รู้ นะ นี่แบบนี้เลย เนี่ยแล้วมันจะลอยนะครับมันจะลอยเวลาเราเวลา เวลามันอยู่หน้าดินเนี่ยตีทิ้งหน้าดินปุ๊บแล้วเรากอเงี้ยมันจะลอยอยู่แล้วเห็นไหมท้องขาวๆเลยไหมเบ็ดมันจะหงายขึ้นเกสรเบ็ดจะหงายขึ้นจะไม่ติดอยู่แล้ว เฮ้ย อะไรวะ ปลานิลว่ะมากัดเออแค่นี้แหละนะครับแนะนำแค่นี้นะ โอเคเอาไปปรับใช้กันได้ นี่ มาแล้วแต้มแรกนะครับเขียดซิ่ง ฝึกหัดตกเขียดนะครับ ปลาช่อนน้อยตัวยังใหญ่มาอีกแล้ว <laughs> ยอมยอม ยอม
อยู่ข้างนอก
<laughs> เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวหลุด มาแล้วนะครับเขียดซิ่งโอ้โห โทฟี่โทฟี่
อย่าอยู่นะเนี่ย
ฮะ
ตัวโอ้ย
ปลาช่อนน้อยตัวใหญ่
โลเจ็ดอะตัวเนี้ย
โลเจ็ดโลเจ็ด อ้าว
ยื่นมาข้างหน้าหน่อยมันจะได้ดูแบบอ้วนๆถ้าดูแบบสองโลนี่ต้องอย่างนี้
นี่เหรอ
เอออย่างนี้จะเป็นสองโล
โลทะลุเนาะ
ฮัลโหล
โอเคครับ
เกิน โลโลหกโลเจ็ดไม่หนีอะ
ได้ผลได้ผล
แดง
ให้ดูหมาย อุ้ยนะนะกัดแล้วกัดแรงอะไรเข้ กัดแล้ว ร้องด้วยร้อง กัดโคตรแรงไซส์ปลาเค็ม เขียดสด เอา กัดเหมือนแมวส้มกัดเลยอ่ะออกแล้วไม่ออก ดูดู ดูดู กัดเบาๆเหมือนแมวส้มกัด เนี่ยตัวนี้กัดเบาเหมือนแมวส้มนะ โอ้ปลาเค็มอีกแล้ว กัดเบาๆนึกว่าจะตัวใหญ่ กัดเบาๆเหมือนแมวส้มเลยอ่ะ กัดอีกแล้วนะฮะ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยย้อนกลับมาแล้ว อุ้ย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  เฮ้ยปลาดุก ปลาดุกกัดกัดเขียดสดด้วยอ่ะ โอ้ไม่คุ้มเลยตัวนี้ ได้ปลาดุก เฮ้ยปลาดุกอีกแล้วอ่ะ ปลาดุกตัวโคตรใหญ่เลย กินเขียด อ้วนชิบหายเลยพี่ พุงป่องเลย พอแล้วนะวันนี้ เอาเขียดมาสิบตัวเหลือไปตัวหนึ่ง ใช้ไปเก้านะครับทหาร ทหารตายไปเก้า นี่ผลงานนะครับ ทั้งปลาช่อนปลาดุก เทียบกับขวดน้ำขวดใหญ่ลิตรครึ่ง โอเคครับ